ไปชมในเมืองนะคะ เข้าในเมืองฮันโนเวอร์ค่ะ ออกจากวัดละ ดูตึก วันนี้แดดดีมากค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว รถติดไฟแดงไฟเขียวไปแล้ว ไปชมในเมืองฮันโนเวอร์ค่ะ วันนี้วันที่ Heute wie wann heute wie viel Datum นี่อีกระเบิดน้อยเซน วันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะเอ้ยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ่อ สิบเก้ากุมภา สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ขณะนี้ นั่งรถพาชมในเมืองค่ะ อันนี้ออกเพิ่งออกจากวัดธรรมวิหารนะคะ จะเข้าในเมืองนี่ นี่อีกอ่า แถวแถววัดค่ะ แดดดีมาก ดูตึกรามบ้านช่อง สวยงาม สังเกตดูให้ดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เมืองนอกเนี่ยจะไม่มีสายไฟระยงระยางนะ ข้างถนนหน้าถนนหรือว่าที่ไหนที่คนเดินเนี่ย มันจะไม่มีสายไฟ ที่ บ้านแต่ละบ้านเนี่ย มันจะไม่มีสายไฟ เพราะว่าที่นี่สายไฟเขาเอาลงใต้ดินค่ะ เขาฝังสายไฟใต้ดินนะคะ สังเกตดู มีแต่เสาไฟสูงๆขึ้นนอกจากว่าที่ ที่ต้องต่อออกไปไกลๆ บางบางบางแห่งก็มีแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด อันนี้จะสังเกตได้เลย บนถนนมีเสาไฟโด่ขึ้นมาเลย จะไม่มีสายไฟจะไม่เห็นสายไฟนะคะ ต้นไม้ยังไม่มียังไม่ผลิใบค่ะ ก็น่าฤดูใบไม้ร่วงก็จะร่วงตายหมด ก็เหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วนะ แต่มันไม่ตายนะ เออ น่ารถรางค่ะ มันจะไปคนละรางกับเรา เมืองนี้การคมนาคมดีมากค่ะ มีรถราง รถ รถบัส แล้วก็ รถแท็กซี่ ก็มี แต่ส่วนใหญ่เขาจะนั่งรถราง พาชมในเมืองให้จุใจนั้นเขากำลัง สร้าง ถนนยังไม่เสร็จนะ ไม่เสร็จนานละที่เห็นเนี่ย อันนี้ ไปไปทางเดียวกันกับรถรางนะ เนี่ย มีรางรถอีก ที่เป็นสายในสายรถรางนะคะ ที่มันที่มันวิ่งแล้วมันก็ใช้ไฟ ไม่ใช่สายไฟฟ้านะ สายไฟของรถราง แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ